ทนไปอีกสักทีทนให้ใครบางคนยามใจ ทนมานานไม่เห็นตายอีกสักครั้งเป็นไรทำใจให้อดทนใครบางคนที่รักกัน มาไม่นานทำใจสุขสน มีใครๆอีกหลายคนก็ไม่รู้ใจเรายังทนได้อย่างไร ใจเราเองก็แสนเย็น เย็นเหมือนแอลกอฮอล์ใสเบา ทำเป็นเย็นและแกล้งเอาแต่อย่าเมาว่าแอลกอฮอล์ไม่ติดไฟคอยระวังก็แล้วกัน อย่าให้ใจเราทนมากไป เกิดจะทนหากห้ามใจ หากมันลุกเป็นไฟยังไงคงจบกัน ทนอยู่ตั้งนาน ทนอยู่ได้ไง ทนอีกเท่าไร แล้วทำไมยังมัวมาอดทน
บางทีเธออาจจะชอบนักกีฬาก็ได้นะ
นั่นสิยกตัวอย่างเช่นไอโกเป็นนักเทนนิสระดับแชมป์อ่ะอาจจะเป็นสิ่งที่ชวนประทับใจก็ได้
โกมลน่ะเขารอเขารวยและที่สำคัญน่ะเขามีรถด้วย
จริงผู้หญิงเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่เห็นแก่รถ แต่ไม่ควรท้อถอยอ่ะ
ใช่เองไม่เคยเห็นเหรอไอ้พวกที่ได้แต่งงานกับนางงามนางสาวไทยน่ะส่วนใหญ่แม่งอัปลักษณ์ทั้งนั้นเลยอย่างมึงเนี่ย
แต่พวกนั้นเขารวยนี่หว่า
มันรวยจริงอย่าเพิ่งท้อแท้นี่จะเป็นหนังหน่อยสิวะพระเอกจนนางเอกรวยนางเอกจนพระเอกรวยไม่ได้กันทุกทีทุกเรื่องไปอ่ะไม่ต้องห่วงอ่ะ
ที่สำคัญมึงจะต้องสร้างความดีความเด่นให้กับตัวมึงเองด้วย
ให้พอที่จะเป็นพระเอกได้
อืม
สรุปก็คือมึงจะต้องสมัครลงแข่งกีฬาระดับมหาลัยปีนี้ให้ได้ประเภทใดประเภทหนึ่งตามคำทักถามของดาริกาเขา
อืมอืม อืม อืมอืม
และไม่ใช่สมัครแข่งเฉยๆด้วย แต่มึงต้องชนะ
ชนะที่สี่หรือที่ห้าพอไหวอ่ะแต่ถ้าจะเอาที่หนึ่งอ่ะ <laughs> อย่างกูจะไปแข่งอะไรทอยกองนั่นเหรอหรือจะให้กูแข่งปีนต้นมะพร้าวอ่ะ
เอาเถอะน่า มันต้องมีอะไรสักอย่างสิวะ เองก็ไม่ใช่ผู้ชายอ่อนแออะไรนี่วะเรามาลองคิดกันดู
เฮ้ยตะกร้อกูเห็นมึงชอบเตะตะกร้อ
แต่เองดูเองก็พอไหวอ่ะแต่ถ้าให้กูไปแข่งกับเขาเนี่ย <laughs> กูไม่ไหวแน่ว่ะ
วิ่งเร็ววิ่งทน
ไม่เร็วด้วยไม่ทนด้วยกูอ่ะ
กระโดดสูง
กระโดดสูง
มันไม่สูงไปถึงไหนหรอก
กระโดดไกลเอา
<laughs> มันจะไกลขนาดไหนนักเชียววะ
ว่ายน้ำสิใช่แล้วมึงอยู่เกาะต้องว่ายน้ำเก่งว่ายน้ำ
ไหว้พระง่ายกว่าเยอะว่ะกูอยู่เกาะก็จริงอ่ะแต่กูถนัดเก็บมะพร้าวมากกว่าว่ายน้ำอีกอ่ะ
มะพร้าว
อะไรวะ
มะพร้าว ใช่แล้วใช่เลยทุ่มน้ำหนัก
<laughs> ฝันไปหรือเปล่าหุ่นขนาดกูเนี่ยทุ่มน้ำหนัก
งั้นพุ่งแหลมหรือค่อยจะเอา
<laughs> เลิกคิดดีกว่าว่ะเพื่อนไอ้กีฬาพวกนี้นะมันต้องการความถนัดเฉพาะด้านถึงจะไปลงแข่งกับเขาได้กูไม่มีปัญญาอย่างเด็ดขาดอ่ะสมัครไปก็ปิ๋วเปล่าเสียเวลาเชื่อกู
เอ้ยรู้แล้ว มีกีฬาอยู่อย่างหนึ่งเว้ยทุกคนถนัดจัดเกมแน่นอนเลยถนัดจัดเกมแน่นอน ทำไมพิการนะ
อะไรวะ
เดินไง
เดิน
เออจริงเดินทนไงแข่งเดินทนมึงทำได้แน่นอนเลยไอ้ฉุย เพราะเวลามึงไม่มีกระตังขึ้นรถกูเคยเห็นมึงเดินจากนี่ไปวัดเลยเฮ้ยทน
เรื่องเดินอ่ะกูไม่ถอยอยู่แล้ว
มันต้องสู้กับเขาบ้าง คนที่เรารักเราชอบอ่ะก็ได้ประทับใจอย่างน้อยก็ได้เห็นว่าเราก็พอมีอะไรดีๆอยู่บ้างอ่ะ
แต่เองจะต้องซ้อมนะฉุย
ต้องเดินให้ถูกหลักด้วยทางที่ดีอ่ะเราควรจะซ้อมกันทุกเช้าเลยกูกับไอ้เกียงอ่ะจะเป็นเทรนเนอร์ให้มึงเองตกลงไหม
ตกลงแต่มาเช้าขนาดไหนล่ะ
เช้ามืดสิดีสักตี 5รถยังไม่เยอะอากาศดีปอดจะได้ไม่พังเร็วไงที่สำคัญซ้อมเสร็จแล้วจะได้เข้าเรียนทันเอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนที่มหาลัยเลย
แต่ตี 5ประตูวัดกูยังไม่เปิดนี่หว่า
ก็ปีนเอาหน่อยสิวะแต่ก็แค่นั้นเองอ่ะไปสมัครวันนี้เลยไป
เฮ้ย
ไปไปไป
เร็วเร็ว
ไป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 เลยไปไป
8 ปีแล้วยังไม่ได้จับใครเลย จนยศเหลือแค่จ่าแล้วเดี๋ยวเฮ้ยหยุดนะ อย่าขยับ หรือเข้าไปทำอะไรในวัด
ผมอยู่ที่วัดนี้ครับ
อยู่ที่วัดนี้แล้วทำไมต้องปีนกำแพงลับๆล่อๆออกมา
คือประตูวัดยังไม่เปิดครับผมจะไปซ้อมเดินทนครับ
ไม่น่าเชื่อทำแต่งตัวเป็นนักกีฬา แล้วนั่นถุงอะไร หรืออะไรใส่ไว้ในนั้น หยุดนะอย่าขยับ
เปล่าครับนี่เสื้อผ้าแล้วก็หนังสือคือผมเป็นนักศึกษาครับ
เอามานี่
เห็นไหมครับเสื้อผ้ากับหนังสือจริงๆ
จริงๆ
จริงๆครับ
แต่หรืออาจจะขโมยใครเข้ามาจากข้างในวัดนี้ก็ได้
โธ่ผมอยู่ที่วัดนี้จริงๆแล้วของพวกนี้มันก็ของของผมอะ
ยังไม่อยากเชื่อง่ายๆ เพราะการที่ลือปีนกำแพงวัดออกมาเนี่ยมันผิดปกติ
โธ่ผมจะไปซ้อมเดินทนนี่ซ้อมวันแรกนะครับ เดิมเลยครับ
ไม่ต้องพูดมากไปโรงพัก
โธ่
เอาล่ะผมเชื่อว่าคุณเป็นนักศึกษาและก็อาศัยอยู่ในวัดนั้นจริง แต่การปีนเข้าออกกำแพงวัดเนี่ยมันเป็นเรื่องผิดปกติวิสัย คุณจะโทษตำรวจที่เขาจับคุณมาก็ไม่ได้
โทษพี่ผมไม่โทษหรอกครับผมผิดเองผมผิดเสมอแต่ผมมีความจำเป็นต้องออกมาซ้อมเดินทนทุกเช้าในขณะที่ประตูวัดยังไม่ถึงเวลาเปิดนะครับไม่งั้นผมก็เข้าเรียนไม่ทันครับ
เอาเถอะ ผมจะบอกตำรวจที่รักษาการอยู่แถวนั้นให้ คุณไปเรียนได้แล้ว
ขอบคุณมากครับอย่างนั้นผมลาแล้วครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี ครับ เป็นนั้นว่าเหลวสำหรับการประเดิมซ้อมในวันแรก
แสดงว่าเลิกไม่ดีว่ะเฮ้ยเทวดาดลบันดาล
แย่ว่ะ
เลิกกันใหม่พรุ่งนี้ก็ได้ดีว่ะไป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 
เฮ้ยไป
เมื่อคืนกูนอนอ่านกติกาเดินทนให้มึงแล้วนะ
เหรอว่าไงอ่ะ
ข้อที่หนึ่งห้ามวิ่งอย่างเด็ดขาดถึงวิ่งให้กรรมการเห็นเพียงครั้งเดียวจะต้องถูกตัดสิทธิ์ให้แพ้ทันที
เฮียบเลย
พี่กรรมการไม่เห็นนะ
ถึงยังไงไม่ควรวิ่งแข่งเดินเสือกไปวิ่ง ถึงกรรมการไม่เห็นคนดูก็จะลุกกระทืบเอา
เฮ้ยแล้วไงอีกอ่ะ
การเดินหมายถึงขาหน้าจะต้องแตะถึงพื้นก่อนขาหลังจึงจะยกพ้นได้ถ้าขาหน้ายังไม่ถึงพื้นขาหลังยกขึ้นมาแล้วอย่างนี้ถือว่าวิ่ง
เอ้ยยังไง
อุ้ย
เดินยังไง
เดิน
1 2 1 2
อย่าง
1 2 1 2
นี้นะ อย่างนี้นะ
1 2
อย่างนี้นะโอ้ย
1 2 1 2 อย่างนี้นะ
เฮ้ยเดินเร็วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ดูแลตัวเองไม่เคยสำเร็จ เคล็ดลับไม่มีใครบอกเรา ยังมีปัญหาไม่ธรรมดาสักอย่างไม่รู้หนทางคิดไม่ค่อยออก เรื่องโน้นเรื่องนี้จะทำที่ไรก็ทำไม่ไหวเดือดร้อนจะเป็นจะตายทุกทีเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวปวดหัวเลยทำไม่คล่องแต่เรื่องรักรับรองของมันได้อยู่ ได้อยู่ ทำการทำงานทำไม่ค่อยเก่ง จะซื้อกางเกงยังต้องลอง จะอ่านจะเขียนก็เวียนหัวทำไม่คล่องแต่เรื่องรักรับรองของมันได้อยู่
อ๋อ
เรื่องโน้นเรื่องนี้จะทำที่ไรก็ทำไม่ไหว
5 7
เดือดร้อน
6 0 1 เฮ้ยใช่
จะเป็นจะตาย
เฮ้ยอยู่ป่ะ
เมื่อยเนื้อเมื่อยตัว
อ๋อเฮ้ย
พบใครคะ
เฮ้ยตกใจผมเป็นเพื่อนคุณดาริกาครับ
เออค่ะ
กรุณาช่วยบอกว่าผมชื่อฉุยแล้วกันครับ
อ๋อ ค่ะ
ฮะ
คุณฉุย
ฉุยฮะโอ้ย
เมื่อยตัวปวดหัวเลยทำไม่คล่องแต่เรื่องรักรับรองของมันได้อยู่
ยศชาย มาได้ยังไงคะเนี่ย
ก็ที่อยู่ที่คุณดาเคยเขียนไว้ให้ครับพอดีวันนี้เบื่อซ้อมตามเส้นทางเก่าก็เลยเดินมาหาคุณดา
โอ้ เดินมาเหรอคะ โอ้โหเยี่ยมเลย คือประทับใจ
ครับ ประทับใจ
สงสัยเดินทนปีนี้คุณฉุยคว้าแชมป์แน่ๆเลย
ไหนๆมาแล้วผมคิดว่าจะขออนุญาตคุณดาใช้ห้องน้ำเปลี่ยนชุดไปมหาลัยด้วยนะครับ
เชิญสิคะตามสบายเลย เดี๋ยวว่าคุณฉุยอาบน้ำด้วยดีกว่าค่ะ
ขอบคุณครับ โอ้ย โอ้ย
เท้าเป็นอะไรเหรอคะ
รองเท้ากัดครับ ใช้ของถูกก็เงี้ยครับ เดี๋ยวกมลคงมารับคุณดาสิครับ
ไม่มาแล้วค่ะพักนี้เช้าๆเขาต้องซ้อมเทนนิสทุกวัน
ดีนะครับ โชคดี
ใครคะโชคดี
ผมสิครับโชคดี ผมจะได้โหรถเมล์ไปมหาลัยกับคุณดาอีก ผมนึกถึงบรรยากาศเก่าๆ
เหรอคะ
เฮ้ย
คุณพ่อคุณแม่คะ
ฮะ
คุณฉุยเพื่อนดาค่ะอยู่มาชาด้วยกันนะคะ
อ๋อ
สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จ้า
อยู่มช.เหรอ เรียนคณะอะไรล่ะ คณะเดียวกันหรือเปล่า
เปล่าค่ะคุณพ่อคุณฉุยเขาอยู่สังคมค่ะ
อ๋อ งั้นก็คณะเดียวกันกับในโกมลละสิ
กินข้าวต้มด้วยกันไหมล่ะคุณ
ไม่ครับ เช้าๆผมไม่ค่อยจะทานอะไรครับ ขอบพระคุณครับ
คุณฉุยเป็นนักกีฬาเดินทนของมหาลัยค่ะ
อ๋อเหรอ
กำลังจะลงแข่งเลยต้องซ้อมเดินทุกเช้าแล้ววันนี้เดินมาเส้นทางนี้ก็เลยแวะมาหาดาค่ะ เดี๋ยวจะไปมหาลัยด้วยกันนะคะ
เออดี
ตามสบายนะคะคุณฉุยห้องน้ำอยู่นั่นค่ะ
ครับ ขอบพระคุณครับ
เดี๋ยวดาจะขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเหมือนกันเสร็จแล้วคุณฉุยรอนะคะ
ครับ
นี่คุณ เป็นอะไรไปหรือเปล่า
โอ้ยเปล่าครับผมลื่นนิดเดียวขอโทษครับ
แต่อ่างล้างหน้าฉัน เพิ่งให้ช่างเอาของใหม่มาเปลี่ยน ของมาจากนอกฉันนะคะ
นั่นน่ะสิ เป็นอะไรมั่งหรือเปล่าล่ะคุณไอ้ที่ลื่นๆน่ะฮะ
เปล่าครับ ขอบคุณครับ อุ๊ย ขอโทษครับ
นี่คุณเข้าไปดูสิ อ่างล้างหน้าอะไรของคุณแตกเสียหายอะไรไปบ้างหรือเปล่า
เรียบร้อยดีไม่เป็นอะไรค่ะ
ตามสบายนะคุณ
ครับ
แต่งตัวเสร็จหรือยังลูก เพื่อนรอนะจ๊ะ
โอ้ยโอ้ยเอาอีกแล้ว ทำได้ยังไงวะ นะ เฮ้ยสวัสดียอดชาย เฮ้ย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 
ยอดชายนี่หยุด
อุ้ย
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ย โอ้ย
ยอดชาย
โอ้ยโดนแล้ว
คุณฉุย
โอ้ย
ตายจริง คุณฉุยเป็นไงบ้างคะ
โอ้ย โธ่ก็ไหนคุณดาบอกว่ามันไม่กัดไงครับ
ก็มันไม่กัดเฉพาะเวลาที่ดาอยู่ด้วยเท่านั้นนี่
โธ่แล้วเวลาที่บอกว่ามันไม่กัดทำไมไม่ช่วยต่อท้ายวงเล็บไว้ให้ด้วยล่ะครับ โอ้ย
ฉีดยากันบาดทะยักไว้ก่อนสำคัญกว่าอะไรทั้งหมด
เจ็บ เจ็บหมออุ้ย โอ้ย อุ้ย
คุณเป็นเจ้าของหมาใช่ไหม
ค่ะ
หมาของคุณฉีดยาป้องกันโรคบ้าเป็นประจำหรือเปล่า
ไม่แน่ใจหรอกค่ะแต่ว่ามันคงไม่บ้าหรอกนะคะนอกจากประสาทเล็กน้อย
หมายความว่ายังไงประสาทเล็กน้อย
คือบางทีมันก็บ้องๆค่ะ
น่าจะตัดสินจำคุกตลอดชีวิตนักไอ้ตัวเนี้ย
แหมดาก็ลืมนึกไปก็มันไม่ได้กัดใครมาตั้งนานแล้วนี่คะดาก็เลยลืม
หมอต้องฉีดยาป้องกันโรคบ้าให้ผมหรือเปล่าครับคุณหมอ คือผมไม่อยากเห่าเหมือนหมาก่อนตายครับ
เฮ้ย ยังไม่จำเป็นหรอกคุณ รอดูอาการของหมาไปก่อนก็ได้ ภายใน10 วันนะ ถ้าเกิดหมาตาย ค่อยตัดหัวหมามาตรวจอีกทีให้แน่ใจ
ครับ
สมมติว่ามันเป็นบ้า ก็ยังพอฉีดยาให้คุณทันแต่ต้องฉีดทุกวันนะวันละเข็ม14 เข็มรอบสะดือ
โอ้โห14 เข็มเหรอครับ โอ้รอบสะดือ
สะดือบวมแน่ละมึง
นอกจากบวมแล้วยังบานด้วยตั้ง14 เข็มอ่ะ
ไม่รู้เป็นบ้าอะไรกูวันนี้ซ้อมเดินรองเท้าก็กัดเข้าห้องน้ำก็ลื่นหกล้มพอออกจากห้องน้ำสึกโดนหมากัดอีก
เฮ้ยนิมิตดีมึงอย่าไปคิดอะไรมากเลย
หมาบ้านผู้หญิงกันนะถือเป็นมงคล
ต่อให้เป็นมงคลสุภเลิกมหาสิทธิลาภยังไงอ่ะกูก็เข็ดเด็ดขาดอ่ะ
เฮ้ยถ้าจะให้ดีนะโว้ยเอ็งต้องหาวิธีผูกมิตรกับหมาไว้บ้างอ่ะอันเนี้ยเป็นเคล็ดลับเลยนะโว้ยกูจะมีอะไรติดไม้ติดมือไปฝากคุณหมาของเขาบ้าง
อย่างเช่นลูกชิ้นเนี่ยหมาชอบอาจจะมีเนื้อเปื่อยด้วยก็ได้นะแต่ไม่งอก หรือประเภทตัวเดียวอันเดียวตุ๋นอะไรทำนองเนี้ย
ไม่ไหวแน่ตัวเองจะกินก็ยังไม่ค่อยจะมีอยู่แล้วคืนเชื่อพวกมึงก็พังกันพอดีอ่ะ
แล้วมึงเอาเงินที่ไหนไปจ่ายค่าหมอวะ
กูมีแค่20แต่คุณดาเขาจัดการให้เรียบร้อยหมดเลยนะ <laughs> เฮ้ยแถมเลี้ยงข้าวกูด้วย
ฮะให้ผู้หญิงออกเสียชื่อหมด
เฮ้ยไม่เสียสิกูหน้าด้านนี่
คุณฉุยคะ คุณฉุยคะแย่แล้วค่ะหมาของดาค่ะ
ทำไมครับหมาของคุณดาทำไมมันตายหรือครับ
จะไม่รู้ว่ามันตายหรือไม่ตายอะสิ
อยู่ๆมันก็หายไปจากบ้านของดาค่ะ
อ้าวโอ้ย
ตามหาเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่เจอ
แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะ
ผมว่ามันอาจจะไปที่บ้านของดาก็ได้นะบ้านเก่า ลองไปดูกันไหมเผื่อจะเจอ
งั้นผมไปด้วยเรื่องนี้ถึงกับชีวิตเลยนะเนี่ย
ไปกันหมดนี่แหละไป
ไป เร็ว